สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาพูดถึงการไลฟ์สดผ่านโปรแกรม OBS นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าไลฟ์สด OBS เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเป็น x264 หรือจะเป็น QuickSync หรือจะเป็น NVIDIA หรือจะเป็น AMD นะครับ คราวนี้ผมจะมาลองทดสอบจากเครื่องนี้ครับ เป็น HP นะครับ เป็นเครื่องที่เป็น CPU แบบ i5 1240P นะครับ ไม่มีการ์ดจอแยกเป็นการ์ดจอในตัวนะครับ ถามว่าสามารถไลฟ์สดได้ไหมผมบอกเลยว่าได้นะครับ ถ้าเป็นไลฟ์สดแบบต่อกล้องในสตูดิโอหรือว่าจะ cast เกมจากมือถือเนี่ยได้แน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่า ก็กดไปที่ setting นะครับ แล้วก็มาที่ตัว output นะครับ คราวนี้เรามาเข้าใจแบบบ้านๆ ผมไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรมากนะครับ เอาเข้าใจแบบบ้านๆเลยนะครับ เวลาเราเลือก encoder เนี่ย บางทีบางคนคิดว่าเฮ้ยทำไมเราเลือก encoder แล้วเครื่องเรากระตุกนะครับ lag ไม่ไหวนะครับ ถ้าเราไม่มีการ์ดจอแยกเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกประมาณนี้แหละนะ บางคนอาจจะเลือก x264 นะครับ ผมจะบอกว่า x264 เนี่ย มันคือการเอา CPU เนี่ยนะครับ เอา CPU นะครับ มาทำการไลฟ์สดนะครับ เอาพลังงานของ CPU มาไลฟ์สด พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะเลือกได้ไง video encoder ตรงเนี้ยว่าเราจะเอาพลังงานส่วนไหนของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมาทำการไลฟ์สด x264 คือเอา CPU มาไลฟ์สด ถามว่าถ้าเราเป็น CPU ที่เป็นอย่างเช่นถ้าเป็น PC ที่เป็น F มี F เราก็สามารถเอา CPU มา stream ได้ แต่มันจะกินทรัพยากรเครื่องมากพอสมควรนะครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเครื่องเราแรงอย่างเช่น i5 12400F หรือว่า i5 14400F อะไรเงี้ยที่มันแรงๆนะครับ ถามว่าถ้าไลฟ์สดธรรมดาทำได้ไหมได้ ใช้ CPU ไลฟ์สดได้เลยนะครับ แต่เครื่องเนี้ยมีการ์ดจอ on board เราอาจจะใช้ QuickSync โอเคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย x264 เราไม่ได้ใช้ CPU เนี่ย เราก็ทำงานของมันนะครับ ก็คือ CPU ก็ทำงานของมัน เปิดโปรแกรม OBS เปิดโปรแกรมเพื่อยิงถ่ายทอดสด เปิดโปรแกรมสกรีนหน้าจออะไรก็ว่ากันไปครับ มันก็รันของมันไปนะแล้วให้การ์ดจอแยกเนี่ยเป็นตัวยิง stream เข้าไป พอเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ x264 มันจะเป็นการเอาทั้ง CPU ที่รันโปรแกรมต่างๆ ในเครื่องเราทั้งหมดเนี่ย เราก็ต้องมาใช้พลังงานในการยิง stream อีก มันก็จะเหนื่อย นึกภาพออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเลือก คอมพิวเตอร์ที่มีการ์ดจอ onboard เราก็เลือกไปที่การ์ดจอ onboard อันเนี้ย ถ้าเราเล่นเกมไม่แรงมากเนี่ยนะครับแล้วไม่มีการ์ดจอแยกเนี่ย ก็สามารถใช้ QuickSync ได้ นะครับ แต่ถ้าเราเล่นเกมแรงมากๆนะครับ ก็ควรจะให้ เป็น QuickSync นะครับ แล้วก็ให้การ์ดจอแยกเนี่ย ไปเล่นเกม อันนี้ QuickSync เนี่ยมันคือการ์ดจอ on board ของ CPU นะโอเค เข้าใจไหมครับ มันก็จะสับสนนิดนึง อันนี้ในพูดในกรณีที่มันเป็นการ์ดจอ on board โอเคครับ สรุปเลยนะครับว่า ถ้าเราเป็นการ์ดจอไม่ได้ on board นะครับ ไม่มีการ์ดจอ on board ซึ่งโน้ตบุ๊กอ่ะมันมี on board แน่นอนอยู่แล้ว โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นคอมบ้านเนี่ย ถ้าเป็นการ์ดจอที่เป็น CPU ที่ไม่มีการ์ดจอ on board เนี่ย คุณก็ต้องใช้ x264 อะไรเงี้ย รันอย่างเดียวเลยหนักอึก แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราใช้ QuickSync เนี่ยนะครับ มันก็จะแบ่งเบาภาระให้เรานะครับ